คงเป็นวันที่แย่ที่สุดหากการเดินทางกลับลืมของไว้บนรถทัวร์ก็ลงจากรถและยิ่งเป็นของสำคัญด้วยแล้ว จะทำยังไงดี หากลูกค้าลืมของมีค่าไว้บนรถอย่าเพิ่งตกใจ ตั้งสติและทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ แจ้งศูนย์บริการลูกค้า นครชัยทัวร์โทร 044261555 นครชัย21โทร 044257997 แจ้งข้อมูลการเดินทางที่ตั๋วโดยสาร ทั้งชื่อ สกุล เดินทางจากที่ไหนไปลงที่ไหน เที่ยวเวลารถที่เดินทาง หมายเลขที่นั่ง รายละเอียดของที่ลืม หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อกลับของลูกค้า เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการลูกค้ารับเรื่อง จะรีบดำเนินการประสานให้โดยเร็ว พร้อมให้คำแนะนำในการรับของอย่างปลอดภัยและใกล้ที่สุด เหล่านี้คือบริการด้วยหัวใจจากบริษัทนครชัยทัวร์จำกัด และบริษัทนครชัย21จำกัด ย้ำอีกครั้ง ศูนย์บริการลูกค้า นครชัยทัวร์โทร 044261555 นครชัย21โทร 044257997